ว่าคือน้องเนาะแบบบ่เคยมีครอบครัวจั่งซี้นะ และน้องนี่สิจำกัดอายุหลายปานใดผู้ที่สิเข้ามาลมหรือว่าคนที่น้องสิลมนี่
50 ลงมา
อายุ50ลงมาเนาะ น้องนี่มักคนแบบใดบ่ในการลมผู้บ่าวนี่
นิสัยผู้ใหญ่ เอาใจใส่
นิสัยผู้ใหญ่เอาใจใส่เราเนาะ โอ้ แบบว่าง่ายคือแบบรักแพงเราหั้นแหละเนาะ
โดย
โดยทุกคนเนาะ ตอนนี้ทางบริษัทเองก็พาเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC หั้นแหละหรือว่าหนุ่มโสดหลายๆคนเนาะ เข้ามาหาทางสาวโสดเราอีกมื้อนี้ก็ โดยเอาสบายดี
โดย สบายดี
สบายดีเนาะ ซึ่งในมื้อนี้ก็มาเจอกันเป็นมื้อแรกเนาะ แนะนำตัวแหน่มีชื่อว่าจั่งใดนี่
ชื่อใหม่
ชื่อไหม อายุจักปีแล้ว
19 สิเข้า 20
19สิย่างเข้า20แล้วแม่นบ่
โดย
โอ้ ก็ว่าง่ายๆคือใกล้ๆนี่ก็สิมีวันเกิดเดะนี่เนาะ
โดย
อีกจักเดือนสิฮอดหรือว่าสิเต็ม20นี่
เดือน 11
เดือน11แม่นครบรอบ20ปีเนาะ โดยอายุ19ปี มีชื่อว่าน้องไหมเพิ่นว่าทุกคนเนาะ คือในมื้อนี้ก็คือแบบออกมาเปิดใจนี่ อยากหาผู้บ่าวบ่หรืออยากหาคู่ชีวิตแหน่
หาผู้บ่าว
หาผู้บ่าว อยากมีผู้บ่าว
โดย
โอ้ เอ้าแต่ทุกมื้อนี้บ่มีผู้บ่าวลมเลยบ่ทุกมื้อนี้
มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่ แล้วเป็นจั่งใดคือว่าอยากหาเพิ่มอีก
บ่ถูกใจ
บ่ถูกใจเนาะ เป็นจั่งใดการโอ้การลมมันบ่เข้ากันบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
โอ้ โดยลมผู้บ่าวทุกมื้อนี่คนทางใดนะ
คนแถวบ้าน
คนแถวบ้าน
คนไทย
โดยแล้วมาเปิดใจในมื้อนี้นี่ทางน้องนี่คิดว่าอยากลมผู้บ่าวทางใดหลายที่สุดนี่
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้บ่
โดย
โอ้บ่ได้จำกัดว่าสิเป็นลาวไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ
โดย
โอ้ โดยแล้วคือน้องนี่อายุ19ปีนี่น้องเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
บ่เคย
บ่เคยแม่นบ่ เคยแต่ลมผู้บ่าวเนาะ โดยแบบว่าคือน้องเนาะแบบบ่เคยมีครอบครัวจั่งซี้นะ และน้องนี่สิจำกัดอายุหลายปานใดผู้ที่สิเข้ามาลมหรือว่าคนที่น้องสิลมนี่
50 ลงมา
อายุ50ลงมาเนาะ ถ้าเกิน50นี่คือบ่ลมแล้วแม่นบ่
ก็บ่รู้
ก็บ่รู้ อ้าวก็แสดงว่ายังมีสิทธิ์อยู่ตั่วนี้เนาะ เออ เอาในการลมนี่น้องนี่มักคนแบบใดบ่ในการลมผู้บ่าวนี่
นิสัยผู้ใหญ่ เอาใจใส่
นิสัยผู้ใหญ่เอาใจใส่เราเนาะ โอ้ แบบว่าง่ายคือแบบรักแพงเราหั้นแหละเนาะ
โดย
อย่างน้อยก็อายุ50หรือว่า60นี่ก็ยังพอมีลุ้นอยู่เดะนี่ บางที60ก็เพิ่นเอาใจเก่งกว่านี่มันก็สิมักคือกันเดะนี่เนาะ <laughs> แน่นอนเนาะเว้าตรงๆแล้วก็แบบน้องนี่จำกัดอายุหลายจั่งซี้เนาะ ที่แน่นอนก็คือว่าเพิ่นนี่อาจจะเคยมีประสบการณ์มาแล้ว หรืออาจจะเคยมีเมียเนาะหรืออาจจะมีลูกติดจั่งซี้นะ น้องก็สิลมนำได้บ่
ได้
บ่ติว่าเพิ่นเคยผ่านหยังมาบ่
บ่
บ่ติเนาะ บ่แม่นอุปสรรคในของนี้ขอเพียงแต่ว่า มักว่าซั้นซะเนาะ โดย และแบบว่าในการหาผู้บ่าวจั่งซี้เนาะ และ ประมาณจักเดือนหรือว่าน้องอายุจักปีน้องจั่งสิแบบว่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนี่นะ
ประมาณ21 22 ปี
11 22โอ้ก็เอาง่ายคืออีก2-3 ปีเนาะ
โดย
โอ้ตะก็แสดงว่าในช่วงนี้อยากหาคนคุยอยากหาคนรู้ใจแม่นบ่
โดย
โอ้ถ้าว่าเจอคนรู้ใจนี่ก็คือสิพร้อมสร้างอยู่ดอกเบิ่งนี่เนาะ น้องบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วติซุมื้อนี้
บ่
ออกแล้วเนาะ
โดย
น้องเรียนฮอดไสมา
จบ ม.4
จบ ม.4 จบโดนแล้วบ่
จบโดนแล้ว
โอ้แล้วปัจจุบันนี้ไสเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังทุกมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่อยู่เรือนนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ด
โอ้เป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลากุ้มกินบ่แต่ละปี
กุ้ม
กุ้มอยู่เนาะ แบบบ่ได้เฮ็ดงานหั้นน้องแต่ละมื้อน้องไปไสซะแต่ละมื้อ
ไปนา
โอ้ออกนาประจำแม่นบ่
โดย
โอ้ออกไปจอบข้าวงามบ่หรือว่าแนวใด
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว <laughs> ผู้สาวเลี้ยงงัวตั่วนี้ เป็นงัวน้องเองบ่หรือว่างัวไผ
งัวคนในครอบครัว
โอ้แบบง่ายแบบ เอาง่ายคือหลักๆคืองัวของพ่อแม่แม่นบ่แบบรวมคนในเรือนเลยเนาะ
โดย
แล้วคนในเรือนน้องมีกันจักคนทั้งเบิดน่ะ
มีห้าคน
ห้าคน มีเอื้อยมีอ้ายมีน้องบ่หรือว่าแนวใด
อ้ายสองคน
อ้ายสอง
แล้วก็รวมทั้งเราเอง
น้องเป็นผู้ที่เท่าใดเกาะ
ผู้ที่สาม
ลูกสาวหล้า แม่นบ่
โดย
อ๋ออ้ายน้องสร้างอั่นครอบครัวแล้วทางอ้ายน่ะ
อ้ายสร้างครอบครัวแล้ว
โอ้เพิ่นออกเรือนบ่อ้ายหรือว่าอยู่นำพ่อนำแม่
ตอนนี้เขายังไปไทย เพราะว่ายังบ่ได้แต่งกัน
โอ้แบบไปหาเงินแม่นบ่
โดย
อ๋อแล้วคือน้องเป็นลูกสาวหล้าเนาะ ถ้าเกิดว่าอนาคตภาคหน้านะอีก2-3 ปีซี้เนาะถ้าเกิดว่า น้องมีสามีซี้นะ น้องออกเรือนได้บ่
ก็บ่อยากออก เพราะว่าบ่มีคนอยู่นำพ่อแม่
โอ้ ลูกสาวหล้าต้องอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะส่วนหลายเนาะ ก็แสดงว่าออกเรือนบ่ได้แม่นบ่
โดย
โอ้แบบนี้ซะถ้าเจอแบบว่า ผู้บ่าวทางไกลเนาะอย่างเช่นผู้บ่าวไทยเนาะ แล้วเพิ่นอาจจะมีธุรกิจอยู่ฝั่งพู้นแต่เพิ่นมาอยู่ลาวบ่ได้แล้วเพิ่นอยากให้น้องนี่แบบ แบบเที่ยวไปเที่ยวมาจั่งซี้นะสิได้บ่
ได้
ได้อยู่แม่นบ่ไปอยู่พู้นสักเดือนหนึ่งสองเดือนสิได้บ่
ได้
ได้อยู่เนาะอ๋ออะก็ยังแบบว่า หนุ่มไทยเราก็พอสิมีหวังอยู่ซั้นเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ไปมาได้ว่าซั้นซะ และเรื่องอนาคตข้างหน้านี่น้องได้วางแผนไว้อยู่บ่ว่าสิเฮ็ดแนวใดแนวใดต่อกับชีวิตของเรานี่นะ
บ่
ยังบ่ได้วางแผนหยังเลยบ่
อือฮึ
แบบว่าถ้าเกิดว่าเราแบบมีครอบครัวนี่เราสิเฮ็ดหยังน้อแบบเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นครอบเป็นครัวแบบค้าขายหยังบ่จั่งซี้หั้นนะมีอยู่บ่ อ๋อในใจมักเฮ็ดหยังตอนนี้นะ
ขายเครื่องก็ได้
มักขายเครื่องบ่ อ๋อ แต่ว่าน้องบ่เคยเฮ็ดงานทางใดบ่
เคยเฮ็ดอยู่ร้านอาหาร
อยู่ไทยบ่หรืออยู่ลาวเรา
อยู่ลาว
อยู่ลาวเคยไปไทยบ่
บ่
อยากไปอยู่บ่ในใจ
อยากไป
อยากไปทำงานหรือว่าอยากไปเที่ยว
อยากไปทำงาน
อยากไปทำงานโอ้ย้านว่าส่วนหลายคนหลายอยากไปเที่ยวเดะส่วนหลาย <laughs> คือน้องอยากไปทำงาน อยากไปหาเงินบ่
โดย
โอ้จุดประสงค์ในการหาเงินของน้องนี่แบบมีแนวอยากได้บ่หรือว่าแนวใดน้องหล้า
บ่มีแนวอยากได้
อยากหาไว้เก็บไว้แม่นบ่
โดย
ไว้ใช้ภายในมื้อหน้าเนาะเผื่อมีของจำเป็นแม่นบ่ อืม และเรื่องผู้บ่าวเนาะคือน้องแบบว่ามีสเปกแบบตายตัวแบบว่าเห็นแล้วมักจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะมีบ่สเปกเป็นของตัวเองนี่
บ่ แนวใดก็ได้
บ่ แนวใดก็ได้ อ๋อขอแต่ว่าได้ลมได้คุยแม่นบ่
โดย
แล้วสิรู้เองดอกว่ามักหรือบ่มักเนาะ บ่ได้จำกัดหยังเลยแม่นบ่ โอ้โดยๆๆอะแบบนี้คือสิมีคู่คิงไวอยู่ดอกซะ น้องเคยเปิดใจมาจักเทื่อแล้วนี่
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อบ่
โดย
ครั้งแรกแม่นบ่นี่
โดย
ทุกคนเนาะครั้งแรกทุกคน ก็ถือว่าเป็นสาวที่แบบว่าเนาะยังบ่เคยโอ้ลมคนทางใดทางไกลแม่นบ่เนาะ เคยลมแต่ผู้บ่าวลาวในใกล้บ้านเรานี้ เป็นจั่งใดลมผู้บ่าวลาว
เราบ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นจั่งใดเพียงแต่ว่าใจบ่มักแม่นบ่ มักผู้บ่าวทางไกลบ่หรือว่าแนวใดนี่
จั่งใดก็ได้แต่ว่าคนอยู่บ้านมันบ่ถูกใจ
โอ้แบบมันเห็นกันเรื่อยแม่นบ่ อืม โดยๆๆๆ อะทุกคนเนาะสำหรับน้องมื้อนี้เพิ่นก็ ง่ายๆทุกคนเพิ่นบ่ได้มีข้อจำกัด หลักๆก็คือว่าง่ายๆคือเพิ่นมักคนแบบนิสัยดีหรือว่าเอาใจใส่เพิ่นเนาะ หรือว่ามักคน take care บ่ <laughs> แบบนี้เดะน้องหล้าแบบว่าเพิ่นเห็นน้องแล้วเพิ่นแบบ ถูกชะตาเนาะ ถูกชะตาแล้วอยากแบบชวนน้องนี่ไปนัดแบบกินข้าวกินน้ำบ่แถวบ้านเพิ่นหรือว่าแถวมุกดาหารจั่งซี้นะ น้องก็สิไปบ่
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจยังบ่ได้ลมกันเลยบ่รู้เนาะ
โดย
<laughs> อะคือทางบ่าวสิละถามเผื่อไว้เนาะเผื่อว่าน้องเพิ่นสิมีคำตอบให้แต่คือว่าหั้นแหละความจริงก็คือแบบว่าสิไปหรือบ่ไปนี่ต้องอยู่แบบว่า น้องกับเพิ่นเนาะสิได้ลมกันเนาะ ว่าน้องเต็มใจไปบ่หรือว่าน้องกล้าไปหรือบ่กล้าไปก็ว่ากันอีกทีเนาะ เคยไปทางใดไกลอยู่บ่นี่
บ่
บ่เคยแม่นบ่ อืม โดย แบบอยากถามแบบซี้เนาะแบบผู้บ่าวจั่งซี้นะมันก็มีหลายคนหลายรูปแบบจั่งซี้นะเนาะ อย่างเช่นผู้บ่าวมีลายนี่ก็มักอยู่บ่
มัก
กินเบียร์แบบสูบยานำนี่เดะซะ
ก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่เพิ่นเนาะน้องกินอยู่บ่
กินอยู่
เออของแบบนี้เนาะมันแล้วแต่คนผู้กินผู้บ่กินเนาะห้ามกันบ่ได้ของพวกนี้เนาะคือน้องว่าแหละเพิ่นกินก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ โดย <coughs> ถ้าเพิ่นอยากมาหาน้องฮอดอยู่เรือนนี่ได้ให้มาบ่
มาได้
มาได้บ่แล้วก่อนเพิ่นสิมานี่น้องสิลมกันโดนบ่จั่งให้เพิ่นมานี่
ประมาณเดือนสองเดือน
ประมาณเดือนสองเดือนไปให้เรานี่มั่นใจแม่นบ่นี่
โดย
มั่นใจว่าเออเพิ่นนี่แบบว่าจั่งใดแบบ นิสัยดีหรือว่าเออรักเราแท้จริงใจกับเราจั่งซี้เนาะ จั่งให้เพิ่นมาหาเราเรือนฮอดชานแม่นบ่ และในการน้องมาเปิดใจนี่คนที่เรือนเพิ่นพร้อมเห็นดีนำอยู่บ่
พร้อม
เพิ่นจั่งใดอยากให้ทางน้องนี่มีผู้บ่าวอยากให้มีเนื้อคู่บ่
โดย
ก็สิแม่นจั่งซั้นแหล้วเบิ่งนี่เนาะ <laughs> เป็นจั่งใดในการบ่มีผู้บ่าวนี่เหงาบ่หรือว่าแนวใดน้อง
เหงาแหน่
เหงาบ่ได้มีหมู่ไปเล่นทางใดบ่
บ่ มีแต่สองคนหลิ้นนำกันนี่แหละ
อืม สองคนไปนำกันสองคนตลอดบ่
โดย
โอ้แบบหมู่ผู้ชายหมู่หยังก็บ่มีบ่ มีแต่ผู้เดียวนี้หมู่เจ้า
มีหลายแต่ว่าบ่ได้สนิทกัน
โอ้แบบว่า คือว่าเนาะมีหมู่เป็นร้อยเป็นพันก็มันสิมีสำคัญอยู่ผู้หนึ่งแบบว่าเอาใจใส่เราเนาะแบบว่ารู้ใจเราว่าซั้นซะเนาะ
โดย
โดยๆๆเป็นจั่งใดแบบ หมู่แบบเรือนใกล้เคียงกันบ่หรือว่าแนวใดกับหมู่เพิ่น
ก็ใกล้ใกล้กันนี่แหละ คนบ้านเดียวกัน
โอ้หมู่ก็โสดคือกันแม่นบ่
โดย
เอ้า กอดคอกันโสดเนาะ <laughs> แต่บ่ต้องห่วงเนาะคือน้องก็เป็นผู้จบผู้งามทุกคนเนาะหลายๆคนนี่ก็ เห็นแล้วอาจจะถูกอกถูกใจหั้นแหละส่วนหลายบางคนก็จั่งใด บ่กล้าลมเดะบางคน ญ้อนว่าเออน้องนี่หนึ่งมานี่เป็นคนงามเนาะย้านว่าน้องนี่คุยหลายคน ถ้าเกิดว่ามีแบบว่าผู้ชายแบบเข้ามาลมน้องเรื่อยๆนี่ก็หลายๆคนน้องก็สิลมเรื่อยๆไปเลยบ่หรือว่าแนวใดน้อง
ลมเรื่อยเรื่อย
ลมเรื่อยๆจนว่าสิถูกใจเราแม่นบ่
โดย
ถ้าถูกใจแล้วสิหยุดบ่
หยุด
หยุดเนาะ และคนที่สิเข้ามาแบบว่าสิเอาชนะใจน้องจั่งซี้นะ ต้องเป็นคนแบบใดต้องเฮ็ดแนวใดแหน่บ่น้อง
ใส่ใจเรา
ใส่ใจอย่างเดียวคือจบแม่นบ่
นิสัยผู้ใหญ่
โอ้นิสัยผู้ใหญ่แบบนี้แบบคนแบบว่าหึงหวงเรานี่เดะสะมักอยู่บ่
ก็มัก
แบบว่าเพิ่นเออคือสิแบบมักเราแรงเนาะหรือว่าหวงเราแรงเนาะเพิ่นจั่งหึงจั่งหวงเราไว้เนาะ
โดย
อ๋อ โดยๆๆแม่นๆบางทีแบบเอ้ยไปนั่นเด้อไปนี่เด้อก็บ่เฮ็ดบ่แคร์บ่สนใจนี่มันก็ คือคนบ่มักบ่รักบ่แคร์กันเนาะว่าง่ายๆก็เนาะ แต่น้องนี่มีอาการหึงหวงเพิ่นอยู่บ่ถ้าว่าได้มีแฟนนี่
มี
หวงแน่นอนแม่นบ่ <laughs> ไปไสก็ต้องอนุญาตบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
อนุญาต
คันเพิ่นแบบมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นบ่อนุญาตแบบไปลักไปจั่งซี้แล้วรู้น้องรู้ทีหลังเนี่ยน้องคืออยากให้โอกาสบ่หรือว่าอยากจบเลยน้อง
ให้โอกาส
ให้โอกาสเทื่อหนึ่งอีกเนาะ ถ้ามีเทื่อสองคือ
แถบสาม
เทื่อสามอีก <laughs> สำหรับตัวน้องมักให้โอกาสคนนี่สูงสุดคือสามเทื่อบ่หรือว่ายังมีต่อไปอีก
สามเทื่อ
ให้โอกาสสามเทื่อ เทื่อที่สามเฮ็ดอีกก็คือจบแยกทางกันไปจั่งซั้นซะเนาะ โอ้ อ้อน้องเป็นคนใจกว้างเด้อทุกคนเด้อ คือน้องนี่บ่ได้ว่าหน้าตาดีอย่างเดียวเนาะ ใจก็ดีนำทุกคน แต่ก็ขออย่าให้เจอแบบนั้นเนาะ ขอให้น้องนี่เจอคนที่แบบว่ารักเดียวใจเดียวเนาะว่าซั้นซะเนาะ และข้อมูลการติดต่อเนาะในการมาเปิดใจจั่งซี้น้องมีหยังแหน่ให้เพิ่นให้ FC เราแบบเข้ามาโอ้มาลมแหน่
LINE
มี LINE บ่
มี
เฟซมีบ่
มี
WhatsApp อิหยังมีบ่
มี
โอ้แบบสามอย่างนี่สามารถแจกได้หมดบ่
แจกได้แต่แอปกับ LINE
แอปกับ LINE เฟซคือระงับไว้ก่อนเนาะ <laughs> แบบว่าเราพร้อมที่จะหรือว่ามีคนถูกอกถูกใจแล้วจั่งมาเปิดเผยเนาะเฟซเนาะ เพราะว่าเฟซนี่มันเป็นสาธารณะเนาะ ส่วน WhatsApp กับ LINE เนี่ยก็มันเป็นการส่วนตัวหั้นแหละทุกคนเนาะ สำหรับน้องนี่มักผู้บ่าวเฮ็ดอาชีพเฮ็ดงานหยังน้องล่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดหยังก็ได้ขอแต่ว่ามีเงินมีคำใช้ในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ โดยๆๆแบบผิวพรรณขาวดำหยังก็ลมได้หมดแม่นบ่
ได้
โอ้ โดยๆเอ้าคือน้องนี่ก็บ่ได้แบบจำกัดหยังหลายแต่ก็เป็นโสดมาทุกมื้อนี้ทุกคนเนาะ คือว่าแหละน้องนี่ก็บ่ได้ไปไกลทางใดเนาะ อยู่แต่นำบ้านผู้บ่าวทางไกลก็เลยบ่รู้ว่าน้องโสดทุกคนเลย มื้อนี้เพิ่นก็ออกมายังไงก็มาเปิดใจแล้วก็เปิดตัวตนให้ FC หลายๆคนรับรู้ว่าน้องเพิ่นนี่โสดแล้วก็อยากมีเนื้อคู่อยากมีแฟนว่าซั้นซะเนาะ ทุกคนเนาะทางบริษัทเองก็สิบ่เว้าหลายยายห่างแหละทุกคนเนาะมาเปิดใจน้องเพิ่นครั้งแรกก็ตามน้องเพิ่นว่าหั้นแหละสำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เนาะว่าน้องเพิ่นนี่ง่ายๆทุกคนเด้อเพิ่นบ่ได้จำกัดหยังมากมายขอแต่หนึ่งมานี่นิสัยดี take care หรือว่าดูแลใส่ใจเพิ่นหั้นแหละทุกคนเนาะและในเรื่องการสร้างครอบครัวก็แม่นต้องได้มาอยู่นำเพิ่นหรือว่าเที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็ได้อยู่เนาะ ก็สิส่ำนี้แหละทุกคนเนาะก็ไว้พ้อกันในมื้อหน้าก็ให้น้องเพิ่นก็ไปพักผ่อนเดี๋ยวเจอกันในมื้อหน้าเผื่อน้องมีข่าวดีได้โอ้ลมกับไผเราก็สิมาอัปเดตให้ใหม่เนาะโดยๆสบายดีเนาะ
สบายดี